เที่ยงคืนกว่าๆที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะอาจารย์หมอธวัชชัยจะกลับมาถึงประเทศไทยสื่อมวลชนรอทุกแขนงนะคะเพราะว่ามือถือน้องแตงโมจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วก็ ดี เอส ไอ จะไปรับมอบอาจารย์ปานเทพคุณอัจฉริยะจะไปรับมอบต่อหน้าสื่อมวลชนด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยววันนี้มาคุยกันทุกเรื่องในความคืบหน้าต่างๆเหล่านี้และแน่นอนแขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะพี่อัจคะ ต้องถามก่อนเลยพี่อัจอะไรที่นำมาให้ถึงจุดนี้ที่มีการแตกหักกับคุณเต้มงคลกิจก็ก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณสัปดาห์ที่แล้วมั้งคุณเต้มงคลกิจมารายการคนดังนั่งเคลียร์พี่อัดโฟนอินเข้ามายังขอบคุณเรื่องของเอ่อวงจรปิดที่คุณเต้มอบให้อยู่เลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาถึงจุดนี้พี่อัด
คือเรื่องของวงจรปิดเนี่ย ก็เป็นอย่างที่ผมขอบคุณเขามาโดยตลอดและให้เครดิตเขามาตลอดสามปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยลืมอยู่แล้วว่าเราได้กล้องวงจรปิดมาจากเขา
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ ที่ในขณะนี้ถ้าเราขืนปล่อยเขาเนี่ยนะครับยังออกสื่อ แล้วก็ พูดถึงแนวทางของ ความขัดแย้งในแนวทางที่เราทำอยู่ขณะนี้กับทีมงานบ้านพระอาทิตย์เนี่ยเรื่องของการดำเนินคดีกับ สืบสวนสอบสวนเนาะกับ เจ้าที่รัฐและผู้บุคคลที่เกี่ยวข้องในการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับผมมองว่าสิ่งที่เขาไปพูดออกสื่อว่า ตำรวจเนี่ยนะไม่ได้ทุจริตตำรวจไม่ได้ บกพร่อง แล้วก็ตำรวจมีเวลาน้อยในการทำคดีเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับกับการทำงานของเรา
ค่ะ
และก่อให้เกิด ทำให้เราเนี่ยเกิดความเสียหายได้ในในในเรื่องของสำนวนคดี ดังนั้นเนี่ยเมื่อแนวทางของคุณเนี่ยไม่ไม่ตรงกับเราเราคิดว่าถ้าเราขืนปล่อยให้คุณเนี่ยยังพูดไปเรื่อยเนี่ยนะครับมันจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดีของเราด้วย
ค่ะทำไมถึงคิดว่าคุณเต้มงคลกิจพูดไปเรื่อยแกก็มีหลักฐานของแกโดยเฉพาะอย่างยิ่งแกบอกแกมีกล้องวงจรปิดสามสิบสี่ สามสิบห้าจุดไหมพี่อัด
จริงๆคืออย่างนี้ครับกล้องวงจรปิดเนี่ยจะมีอยู่สาม สามแห่งเนาะ
อืม
กล้องของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต กล้องของบริษัทเอกชนนะครับ
ค่ะ
สองแห่งนะครับรวมแล้วเป็นทั้งหมดสามแห่ง
อืม
นะ ทีนี้แกก็มาโม้ว่าแกได้กล้องจากกรมชลอากรมทางหลวงชนบทมาอีกนะครับล่าสุดนะทีนี้เราก็ดูแล้วมันก็เป็นกล้องอันเดียวกันกับที่เราได้มาเมื่อสามปีที่แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่หรือหรือว่าได้มาแบบแบบว่าเป็นข้อมูลใหม่มันก็คือข้อมูลเดิม
ไอ้ไอ้กล้องที่ตรงใต้สะพานสังฮีที่จะมีมุมที่มันชัดๆเนี่ยนะที่ผ่านไปเนี่ยเป็นกล้องมุมเดิมที่เรามีอยู่แล้วเหรอ
มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วที่สื่อมวลชนก็เอามา
นำเสนอ
นำเสนออยู่แล้วเมื่อเมื่อสามปีที่แล้ว
ที่พี่เต้แกเอาไปให้ ดี เอส ไอ เมื่อเมื่อวันก่อนเมื่อวันจันทร์
ใช่
ก็คือมุมนี้เรามีอยู่แล้วที่บอกว่าเห็นคนบนเรือห้าคน
มีอยู่แล้ว ก็เราเราก็เราก็เห็นอยู่ทั้งห้าคนเราทำมาเราทำมาก่อนแล้วให้เอกราชนาโพคินอ่ะ
อืม ค่ะ
นะเอกอ่ะทำกันมาตั้งแต่สามปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เอาไปให้อาจารย์ประเทศทำให้มันชัดๆนะสามารถยืนยันได้แล้วมีมีห้าคนตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วผมก็เอาภาพนี่แหละ ขึ้นไปคุยกับอดีตผบตรที่ห้อง
อืม
นะว่ามีห้าคนไม่ใช่หกคน
ตั้งแต่เมื่อเกือบสามปีที่แล้ว
ใช่
ที่บอกว่าขออดีตผบตรขอพี่อัดว่า
ใช่ ว่า ให้ให้คนที่ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
อืม
ชื่อแกะเป็นตำรวจจราจรอยู่นครบาล
ค่ะ
นะครับเขาก็มาเรียนรู้จักเรานี่แหละนะผมพูดได้เลยก็ได้
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ คิดเหมือนเราคือห้า
อืม
ไม่ใช่หก
ค่ะ
แต่ไอแนวความคิดของเขาอีกอันหนึ่งที่เขาไม่ตรงกับเราคือเขาบอกว่าน้องแตงโมตกกลับเลยด้านฝา
อืม
อ่าแต่เราบอกว่าก็แซนบอกว่าตกกลับเลยด้านซ้ายแล้วจะไปตกด้านขวาได้ไงแก
ค่ะ อืม
อ่าทีนี้ไอ้จำนวนคนนับอ่ะคือห้าคนเท่ากัน
อืม
แต่ตำรวจเนี่ยชุดสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่แถลงเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็ยืนยันว่ามีหกคน
อืม
อ่าตรงเนี้ย
ค่ะ
มันก็เลยขัดแย้งกัน
อืม ค่ะ แต่คือจริงๆเรามีกล้องนี้มานานแล้ว
แล้ว
พี่อัดแล้วแล้วที่คุณเต้บอกว่าจริงๆกล้องวงจรปิดที่มอบให้พี่อัดเมื่อเกือบสามปีที่แล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญที่พี่อัดเอาไปใช้สู้คดีที่ตำรวจยี่สิบเอ็ดนายฟ้องพี่อัดจนกระทั่งยศฟ้องในคดีหมิ่นประมาทด้วยนะ
ไม่ใช่เลยครับผมไม่เคยเอาไปใช้เลย
อืม
ถามลูกน้องเขาก็ได้นะครับ
ค่ะ
ผมเนี่ย ทำหน้าที่เป็นทนายความเองในคดียี่สิบเอ็ดตำรวจนะ
ค่ะ
ทนายความผมเนี่ยสุธีพงศ์นะครับผมไม่ให้เป็นรับหน้าที่คือสืบคุณหมอ
อืม
นะครับก็คือเป็นหน้าที่สืบคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์นะครับส่วน
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ให้สืบคุณหมอสุนรงค์อีกคนหนึ่งนะทนายความผมนะครับส่วนผมเองเนี่ยสืบยี่สิบเอ็ดตำรวจแล้วก็สืบผู้เชี่ยวชาญเรือสืบคุณหมอที่รักษาคนบนเรือเรื่องยาเสพติดแล้วก็ สืบ เดี๋ยวนะสืบอีกคนนึงก็คือเจ้าของบริษัท จี พี เอส
อ่า
นะอันนี้ผมสืบเองนะครับผมผมผมนำสืบเองสักครั้งเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นว่าลูกน้องของคุณเต้มงคลกิจก็
ก็เป็นจำเลยที่สาม
ร่วมกับพี่อัดด้วย
ร่วม ร่วมผมด้วยซึ่ง
ค่ะ
ผมก็จัดหาทนายความที่เป็นอัยการอาวุโส
อืม
นะครับอดีตอัยการอาวุโสเนี่ยนะครับมาเป็นทนายความให้
ค่ะ
นะอันนั้นก็ให้แกเป็นคนรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายเราเป็นคนออกหมดนะจากนั้นเนี่ยผมไม่เคยใช้เลยกล้องวงจรปิดของที่เต้พูดอะ
อืม
นะครับเพราะว่าเราทำเมื่อสามปีก่อนเนี่ยเราได้ทำภาพนิ่งแล้วก็เอาไปเสนอที่ให้อดีตผบตรดูบนห้องเนี่ยก็คือห้าคน และศาลก็เชื่อภาพนิ่งของเรานี้
อืม
ว่าจริงๆพอนับคนแล้วมันมีห้าคนในเวลา
อืม
ยี่สิบสองจุดสามสอง ซึ่ง
ค่ะ
เป็นเอกสารรอสามสิบแปด ในศาลอาญานะครับไม่ได้เกี่ยวกับกล้องวงจรปิดของสสเต้เลย
ค่ะ อืม อืม อ้าว คุณผู้ชมคะ เมื่อเช้านี้อย่างที่บอกว่าที่บ้านพระอาทิตย์ พี่อัจฉริยะกับอาจารย์ปานเทพ ก็ได้มีการแถลงเรื่องเกี่ยวกับคุณเต้มงคลกิจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขออนุญาตเปิด เอ่อ เมื่อเช้าที่ช่องแปดเราไป live สดการแถลงได้ไหมคะ เห็นว่ามีการตัดมาแล้วใช่ไหมอ่ะ คลิปอาจารย์ปานเทพแถลงนิดนึงเหตุผล เดียวกับที่พี่อัดพูดนะคะ อาจารย์ปานเทพแถลงว่าอย่างไรบ้าง ประกอบให้คุณผู้ชมได้ติดตามด้วยจากการแถลงข่าวเมื่อเช้าที่บ้านพระอาทิตย์ค่ะ
นะครับผมอยากจะติดต่อคุณเต้ก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าคุณหมอธวัชชัยติดต่อกันอยู่แล้ว ก็อยากจะให้ช่วยคัดกรองเช่นเดียวกับการคัดกรองกับข้อมูลบางแจ็คว่าอะไรเป็นข้อมูลใหม่อะไรเป็นข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วเพราะผมมาทีหลังนะครับ แต่เรียนให้ทราบว่าจุดยืนที่เราอาจจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันเลยที่เป็นเหตุทำให้เราอาจจะร่วมงานกันไม่ได้ ก็เพราะเหตุว่า ก็เพราะเหตุว่ากรณีของคุณบังแจ็ค ได้นำเสนอที่ผ่านมาก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่กรณีที่คุณเต้ไปพูดสัมภาษณ์ ว่าเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ปฏิบัติโดยสุจริตเพียงเพราะเวลามีจำกัดเท่าที่พยานหลักฐานมีผมเรียนให้ทราบว่าการพูดแบบนี้เป็นคนละธงกันกับพวกเรานะครับ เพราะในเมื่อเราไม่สามารถเป็นคู่ความในสำนวนคดีหลักได้เราก็ต้องไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษโดยเราศึกษากฎหมายและเดินทางที่ ไปสู่การพิสูจน์ว่าเจ้าหน้าที่รัฐละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่เพราะขั้นตอนนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่และสำเร็จเมื่อไหร่ก็จะเป็นกระบวนการเพิ่มศักยภาพกระบวนการสืบสวนสอบสวนในชั้นคดีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกรณีการที่เจ้าที่รัฐหากปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแล้วเป็นการทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุถึงแก่ความตายก็ดีหรือคดี
อ้าวค่ะอาจารย์ปานเทพแถลงเอาไว้กับพี่อัดก็คือเหตุผลสำคัญก็คือแนวทางไม่เหมือนกันอันนี้คือธงหลักถูกไหมคะ
ถูกต้อง
แนวทางไม่เหมือนกันแล้วมีที่บอกว่ามีก่อนหน้านี้พี่เต้ให้ทีมงานติดต่อมาที่บ้านพระอาทิตย์เพื่อจะขอร่วมงานด้วย
อ่าอย่างนี้ครับ
อันนี้จริงเท็จอย่างไร
คือ เต้เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าลูกน้องของเต้เนี่ย
ค่ะ
นะครับติดต่อทีมงานผมนะครับ โดยขณะนั้นเนี่ยเราเราต้องการภาพวงจรปิดภาพหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอยู่ที่เต้เพราะว่าเนื่องจากว่าทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยมีการเปลี่ยน password ในการเข้าเข้าดูกล้องวงจรปิด ทีนี้ก็เต้เขามีอยู่ใช่ไหมครับเราก็ขอที่ลูกน้องเต้ลูกน้องเต้ก็บอกว่าเต้ไม่ให้
ค่ะ อืม
นะครับถ้าอยากได้ต้องไปขอเต้เอา
อันนี้คือนานหรือยังคะพี่อัด
ก็ประมาณสักก่อนที่เขาจะไปดีเอสไอประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง
อ๋อก็ประมาณปลายเดือนมกรา
ใช่ทีนี้ผมก็ ผมก็โทรหาเต้ว่าอ้าวทำไมไม่ให้กล้องทั้งนั้นที่เคยให้มา
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ให้ผมก็บอกไม่เป็นไร
ค่ะ
เราก็บอกไม่เป็นไรผมก็ผมก็ไปเรียนอาจารย์ปานเทพกับเอกว่าเขาไม่ให้นะ
ค่ะ
เอกบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปเอาจากสื่อก็ได้ไม่เป็นไรทีนี้ก็ ลูกน้องของเต้เนี่ยที่โดนคดีกับผมเนี่ยเขาไปคุยลูกน้องผม บอกว่าเอางี้ดิอยากได้กล้องไหมถ้าอยากได้กล้องก็ไปบอกพี่อัดหน่อยว่าให้พี่เต้มาร่วมเป็นทีมทีมเดียวกันเพื่อให้พี่เต้เนี่ยจะได้เอาตรงเนี้ยไปใช้ในการที่จะอนาคตข้างหน้าในการเลือกตั้งสส ก็จะได้มีแสง ว่ามาทำคดีน้องแตงโมด้วย
อืม
ซึ่งผมก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกันมันไม่ใช่เงื่อนไขที่จะต้องมาต่อรองกัน
ค่ะ
ดังนั้นผมถึงปฏิเสธไปว่าไม่จำเป็น
ค่ะแล้วกล้องตัวนั้นสำคัญยังไงที่พี่อาจอยากได้จาก
คือกล้องตอนนั้นอ่ะมันมันจะเราอยากจะดูตรงที่ส่วนที่มันหายไปตอน ยี่สิบสองจุดสามสอง อ่ะ
ค่ะ
อ่าตรงนั้นเราพอดีมันมันของเราเคยมี นะครับแต่ทีนี้มันหายไปเนื่องจากว่าเปลี่ยน
ที่
password นะ
ที่เป็นท้ายเรือใช่ไหมคะที่ก่อนจะถึงเวลาตกยี่สิบสองจุดสามสี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ที่ตำรวจแถลงที่เคยเอามาให้ดูใช่ไหม
ใช่ เราเราต้องการแค่ว่ามาดูว่าถ้าต้นฉบับของเต้เนี่ย
ค่ะ
มันจะคมชัดกว่าของเราไหมแค่นั้นเองไอเรามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเอามาเทียบว่ามันจะคมชัดไหมเพราะของเขาได้มาจากต้นฉบับ
อ๋อ อืม
อ่าแค่นั้นเอง
ค่ะ แล้วสุดท้ายคือทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ตัวนั้นจากคุณเต้ถูกไหมคะ
เขาเขาไม่ให้เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ให้
อืม
อ่านะครับ
ค่ะแต่ว่ามันก็เป็นที่มาที่ทางด้านของคุณอาสนธิเมื่อวานเนี่ยได้มีการพูดในรายการสนธิทอล์กว่าบ้านพระอาทิตย์ไม่ต้อนรับคุณเต้แล้วก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเลย
คืออย่างนี้ครับ ก่อนคุณหมอธวัชชัยเนี่ยไปที่อเมริกา
อืม
นะสสเต้เนี่ยก็มีการไปคุยกับคุณหมอธวัชชัยว่า บางแจ็คเชื่อถือได้เหรอ มือถือของจริงเปล่า
อืม ค่ะ
หรือเป็นของปลอมหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำให้คุณหมอธวัชชัยเนี่ย ก็ลังเล ทีนี้ก็ไปคุยกับบางแจ็คก็บอกให้ให้มือถือคุณหมอได้ไงเดี๋ยว จะไปทันบ้านพระอาทิตย์หรือทันอาชาติได้ไงเขาอาจจะไปเรียกร้องผลประโยชน์ก็ได้นะ
อันนี้หมายถึงใครไปคุยกับบางแจ็คคุณเต้
ก็คุณเต้ไปคุยก็คือว่าคุยคุณหมออย่างหนึ่งคุยกับบางแจ็คอย่างหนึ่ง
อืม ค่ะ
พอคุยกับบางแจ็คก็คือว่าอย่าให้เขานะเดี๋ยวเขาอาจจะมีอะไรรูปในมือถือหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับนักการเมืองเนี่ยแล้ว บ้านพระอาทิตย์หรือผมเนี่ยจะไปใช้ประโยชน์ในในการแสวงหาผลประโยชน์
อืม อืม
อ่าหรือ เนี่ยคุณหมอเนี่ย
พูดง่ายๆว่าเอาไปตบทรัพย์หรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอคะอ่า
อ่าใช่ลักษณะจะเป็นอย่างนั้น
อ่า
ทีนี้ คุณหมอก็เลย เห็นบางแจ็คเงียบไปคุณหมอก็เลย กูจะไปดีไม่ไปดีวะ
ค่ะ
อ่าโทษนะครับทีนี้ก็คุณหมอถามผมว่าเอาไงผมบอกว่าก็คุยกับบางแจ็คเลยว่าจะให้หรือไม่ให้ถ้าไม่ให้จะได้ไม่ต้องไป
อืม
ก็ตอนหลังก็ได้คุยกันพอคุยกันบางแจ็คก็เล่าให้คุณหมอฟังว่าเต้พูดแบบนี้คุณหมอก็บอกเอาเขาพูดกับผมอีกแบบหนึ่ง
อืม
ทีนี้ เนื่องจากว่ามันก็มีการบันทึกเสียงอยู่แล้วนะครับผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยอย่างนี้คุณหมอคุยให้จบแล้วคุณหมอก็เลยเดินทางไปที่อเมริกาเลย
ค่ะ
พอไปเจอบางแจ็คถึงได้คุยกันถึงก็ได้เข้าใจว่า อ๋อเป็นอย่างนี้แล้วบางแจ็คก็เลยบอกอาจารย์ปานเทพ ว่า เต้คุยกับบางแจ็คแบบนี้
อืมอืม
อ่า
คือหลายคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วเราไว้ใจบางแจ็คได้มากน้อยแค่ไหนคะพี่อัดว่า
คือต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า
จริงหรือเปล่าเรื่อง
เรา เราไม่ใช่มีหน้าที่ไปตรวจสอบบางแจ็ค
ค่ะ
คุณหมอธวัชชัยเป็นผู้รับผิดชอบ
อืม
ในเรื่องของบางแจ็คทีนี้ อย่างน้อยสุดคือเมื่อเขายินยอมมอบโทรศัพท์มือถือที่เป็นต้นฉบับของน้องแตงโมให้เราเพื่อนำไปมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยผมก็เห็นความจริงใจของบางแจ็คแล้วว่าเขาเนี่ยไม่ให้เราก็ได้
ค่ะ อืม
ไม่ให้คุณหมอก็ได้ใช่ไหมครับแต่เพื่อความสบายใจผมบอกบางแจ็คคุณก็
อืม
แบ็คไว้ชุดหนึ่ง
ค่ะ
อ่านะแล้วเอาต้นฉบับเนี่ยที่เป็นเครื่องจริงเนี่ยให้คุณหมอโดยที่คุณหมอไม่แตะต้องเลยนะ
ค่ะ
ให้บางแจ็คเป็นคนทำเอง packing เองทุกอย่างแล้วก็ ต้องบอกกันว่า password นะ ยังไม่บอกนะ
อ่า
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีอะไรระหว่างทาง คนได้ไป
แต่รู้ใช่ไหมแต่รู้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวบางแจ็คจะโทรมาบอกเจ้าที่ ดี เอส ไอ
อ๋อคือหมายความว่าคุณหมอธวัชชัยถือมือถือมาก็ยังไม่รู้ password นะ
ใช่
ว่าจะเข้าเครื่องยังไง
ยังเปิดเครื่องไม่ได้
คือแล้วบางแจ็ครู้ password ด้วยการอะไรคะกู้มา
ไม่ใช่ฮะบางแจ็คเขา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 ตั้ง password ไว้แล้ว
อ๋อเขาคือก่อนหน้านี้มือถือของเขาเขาก็เลยตั้ง password เอาไว้แล้วอ่า
ใช่ทีนี้คือ ด้วยความให้เกิดความสบายใจคุณหมอก็ไม่อยากไปยุ่งกับมือถือ
อ่ะก็ไม่เปิดเหมือนกัน
ก็ไม่เปิดเหมือนกันก็ทีนี้คือเดี๋ยวพอมีการส่งมอบกันคืนนี้ประมาณตีหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
บางแจ็คก็จะบอกหัวหน้าทีมชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนว่า password อะไร
ก็คือให้ ดี เอส ไอ รู้ password ไปเลย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ซึ่งเราไม่เกี่ยวแค่เป็นคนนำส่ง
ถูกต้อง
อ๋อ
เพื่อความโปร่งใส
ค่ะ
เราก็ต้องเชิญสื่อมวลชนไปเป็นสักขีพยาน
อืม
แล้วก็ผมก็ให้ทาง ชุดพิสูจน์หลักฐานของพอถอเนี่ยของกระทรวงยุติธรรม มาเป็นคนรับมอบจากคุณหมอธวัชชัย
ค่ะ
แล้วก็ password ก็บอกกันตอนนั้นเลย
ตรงนั้นเลย
ใช่
เออแต่ว่าที่เมย์ถามเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเชื่อถือได้แค่ไหนหมายถึงกรณีของพี่เต้มงคลกิจว่าไปคุยกับทางด้านของบางแจ็คนะตอนนั้นเราเชื่อถือได้แค่ไหน
คือคือ เรามีคลิปอยู่แล้ว
คือมีคลิปหลักฐาน
ใช่ที่ที่ที่เต้พูดอยู่แล้ว
ที่พี่เต้คุยแบบนี้กับบางแจ็ค
ใช่ใช่ เอาผมผมเปิดให้สั้นๆนิดเดียว
อ่ะสั้นๆอ่ะสั้นๆสักหน่อยค่ะสักหน่อยค่ะเราจะได้ยืนยันให้แน่นอนว่าตกลง
นะแต่ ให้ให้รู้ว่า ให้รู้ว่า ให้รู้ว่าคือมีคลิปเสียงจริงนะ
ตกลง พูดอย่างนี้จริงๆหรอ อืม
มีคลิปเสียงจริงแต่เราขอเปิดนิดเดียวว่า
ค่ะ
เอาแค่ว่าเป็นเสียงบางแจ็คกับเต้แล้วกัน
อืม
เนาะอ่ะดูเปิดให้ฟัง
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาไว้กับ กับไว้เอ่อที่ไมค์ของพี่อัดเนาะ
อ่ะขอให้ฟังแค่นี้พอแล้วว่า มีจริง
มันยังไม่ถึงตอนสำคัญนะพี่อาจ
ไม่ได้เอาแค่นี้พอ
พี่อาจให้ฟังแค่ว่าเสียงใครสองคนผู้ชายคุยกันน่ะ
คือ คือเอาง่ายว่า มีมีการสนทนาจริงเนาะ
นี่แค่จูนเองนะว่าใช่เสียงพี่เต้หรือเปล่าเสียงใครนะคุยใครบ้าง
เอาเอาว่าผมไม่ฟังแค่นี้พอ อ่าเพราะว่า
โอ้คุณผู้ชมขัดใจนะเนี่ยพี่อาจไหม
ไม่คืออย่างนี้ผมเรียนว่าคือด้วยความมารยาทเนาะ
ค่ะ
ผมก็ไม่อยากเปิด
อืม
แต่เอาไว้ว่าถ้าเขายังยังพูดไม่หยุด หรือยังกล่าวหาไม่หยุด
อืม
นะผมจะเปิด
อืม
ให้เขารู้ว่าผมมีของ
อืม
ไม่ใช่ไม่มีของ
เอ้ยได้คุยกับพี่เต้บ้างไหมหลังจาก
ไม่คุยครับเพราะว่าผมไม่ให้ราคาเลยเพราะว่าสิ่งที่มา live สดเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าให้คุณอาสนธิบ้านพระอาทิตย์ต้องขอโทษเนี่ยถ้าไม่ขอโทษเนี่ยจะไม่ให้เปิดคลิปวงจรปิดเนี่ย
อืม
ผมว่าคุณมีสิทธิ์อะไร
อืม
คุณไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์
อืม
เจ้าของลิขสิทธิ์คือ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ
กับกล้องของเอกชน
อืม
ซึ่งจริงแล้วอาสนธิเนี่ยเขาพูดเนี่ยเพราะแนวทางคุณเนี่ยมันขัดแย้งกันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกล้องวงจรปิดดังนั้นการที่คุณจะมา
อืม
live สดแล้วคุณต่อรองว่าถ้าหากว่า ไม่ขอโทษ คุณจะไม่ให้เปิดกล้องวงจรปิดแต่ผมอยากจะบอกคุณว่าไอ้ที่คุณพูดอะไรไว้เรามี
อ่า
คลิปหมด
อืมเอาจริงๆเนี่ยเราก็ต้องให้พื้นที่พี่เต้มงคลกิจเขาพูดบ้างนะ
ไม่เป็นไรเขาพูดเลยครับเขาพูดเลย
เราตอนนี้ยังไม่ได้ว่าติดต่อพี่เต้ได้หรอกนะคะแต่ว่าแกมี live สดขอมาสักคลิปหนึ่งสองคลิปก็ได้ค่ะที่แกพูดถึงมีสองประเด็นนะเรื่องตบทรัพย์กับเรื่องไม่เข้าบ้านพระอาทิตย์นะคะไหนลองลองดูหน่อยเอาคลิปมาเปิดหน่อยก็ต้องเปิดพื้นที่ให้ฟังกันทุกฝ่ายเนาะเชิญค่ะ
ได้ไม่เป็นไรครับผมยินดีรับฟังอยู่แล้วครับ
อ่ะเปิดมา
เอ่อไอ้ที่บอกไม่เอาผมเนี่ยเพราะผมไม่เคยขอเข้าทีมนะฮะผมไม่เคยขอเข้าทีมบ้านพระอาทิตย์ จำปากผมไว้นะผมไม่เคยขอเข้าทีมบ้านพระอาทิตย์ผมเป็นตัวของผมเองมาโดยตลอดโดยที่ทำแต่ละเรื่องเนี่ยผมทำสำเร็จทุกเรื่องนะคือถ้าคุณสนธิ พูดจาไม่ดีกับผมเนี่ยผมก็แม่ผมก็ให้อภัยเพราะว่าเป็นผู้อาวุโสกว่าแล้วรู้จักกันมายี่สิบปีนะครับไม่ต่อล้อต่อเถียงกับผู้ใหญ่นะครับ แต่ผมขอร้องนะครับว่าคลิปวงจรปิดต่างๆที่เครือผู้จัดการนะครับ เอาคลิปของผมไปออกเนี่ยต้องขออนุญาตผมก่อนนะครับ เพราะผมคือเจ้าของคลิปต่างๆที่อาจารย์ปานเทพเอาไปออกแล้วเล็กคอมเมนต์ถึงผมทุกครั้ง และสื่อมวลชนที่ได้คลิปไปเนี่ยไม่ได้มาจากตำรวจนะฮะได้มาจากผมนะฮะสสเต้พระรามเจ็ดนะครับเนี่ยจำปากไว้ได้มาจากเต้พระรามเจ็ดคนเดียวนะครับที่พี่อาจบอกผมเนี่ยกับสสกายไปตบทรัพย์ หนึ่งจุดสอง ล้านห้า หนึ่งจุดสอง ล้านถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยพี่อาจถูกดำเนินคดีตายห่าเลยนะ ไปหาไปหาคนให้มาให้ได้ก่อนนะครับไปหาคนให้มาให้ได้ก่อนถ้าหาคนให้ไม่ได้เนี่ยอย่ามากล่าวหาผมแบบนี้ผมเสียหายนะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้ผมเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผมไม่อยากให้พรรคประชาธิปัตย์และหัวหน้าพรรคมาเสียหายด้วยนะครับแก้ข่าวให้ด้วยผมจะไม่ฟ้องนะครับถ้าแก้ข่าวให้นะครับส่วนสสกายประธานกรรมาธิการ ไอ้ที่สภาผู้แทนราษฎรรองเลขาธิการพรรคประชาชนก็เสียหายเขาคงต้องรักษาสิทธิ์ของเขาเอง ก็ไปเคลียร์ไปเคลียร์กันเองนะก็ภายในเจ็ดวันเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ขอโทษผมเนี่ย ผมจะฟ้องนะครับ
อ้าวภายในเจ็ดวันค่ะพี่อาจถ้าไม่ขอโทษเขาเขาจะฟ้อง
ผมผมไม่กลัวเลย
เพราะอะไร
หนึ่งเรื่องนี้ผมเคยฟ้องอาจารย์เดชาที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะทนายเดชา
อาจารย์เดชาก็บอกว่าเต้มงคลกิจเป็นคนไปร้องอาจารย์เดชา
อันนี้หมายถึงเรื่องของ หนึ่งจุดสองล้าน
หนึ่งจุดสองล้าน
ประเด็นเรื่องของเรื่องที่มาที่ไปมันเกิดขึ้นยังไงคะพี่อาจ
อย่างนี้ครับ ผมเนี่ยเป็นคนไปจับบริษัทยูนิคาโก้
อันนี้เมื่อกี่ปีที่แล้วสามปีที่แล้ว
เมื่อสามปีที่แล้ว นะครับ
หลังจากเรื่องน้องแตงโมใช่ไหมคะ
ใช่นะครับแล้วก็
อ่า
ผมจับเนี่ยเขาไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมใช้พันตำรวจเอกดุสิตวรีประโคน ซึ่งเป็นคนฟ้องสสกายนี่แหละนะเรื่องของเรื่องของการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับเสร็จแล้วเนี่ย ก็มีเจ๊เหวินนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นคนที่ดูแลคาโก้ให้กับ
ค่ะ
คุณอาลีนะครับผมก็ถามว่ามีข่าวว่ามีการไปเอาตังค์ คือเขารู้ว่าเอามาให้ผม จริงๆคือตัวเลขที่บอกอาจารย์เดชาคือหกล้าน
อืม
นะครับแต่ทีนี้พอมาถึงผมเนี่ยผมทราบว่ามี หนึ่งจุดสอง ล้าน
ค่ะ
นะครับผมก็ไปถามเจ๊เหวิน ว่าเจ๊เหวินผมเคยไปเอาเงินใคร เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเช็คกับอาลีให้
อืม
นะเขาถึงบอกว่า เป็น นี่แหละคนในการเมืองมาเอา
อืม
และจ่ายไปแล้วคือ หนึ่งจุดสอง ล้าน
อืม
และบอกจะมาดูแลอัจฉริยะ
ค่ะ
ผมก็ถามเต้เลย โฟนอินเข้ามาในโคนันเมืองไทยด้วยผมบันทึกไว้อยู่สามปีแล้วยังอยู่เต้บอกผมเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่เอาไปคือสสกาย
พูดแบบนี้อันนี้มีหลักฐานเนาะ
ใช่ มีหลักฐานเป็นเขามาเขาลืมไปหรือเปล่าสามปีที่แล้วเนี่ยเขามา
อ่า
live สดกับโคนันเมืองไทย
ค่ะ
แล้วเขายังคุยสามสายกับตัวแทนของ เจ๊เหวินหรือตัวแทนของยูนิตคาโก้
อืม ค่ะ
นะ ว่าเงิน หนึ่งจุดสอง ล้านเนี่ยมีการเอาไปจริงแต่สสกายน้องเขาเป็นคนเอาไป
ค่ะ อืม
หรือจะเอาก็ได้นะเมื่อกี้ก็มีคลิปนะคลิปนี้ก็มีบอกนะว่า
อ่า
หนึ่งจุดสอง ล้านเนี่ยเป็นสสกายเป็นคนเอาไป
เออ
ผมยังไม่อยากเปิด
เอาอยากฟังอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันต่อพี่อาจบอกมีหลักฐานนะเอาคุณเต้ก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดสักครู่ช่วงหน้าค่ะ
อืม
น้ำพริกปากท้อง
อร่อยถึงใจกินกับอะไรก็ฟิน
กินกับอะไรก็ฟิน